เห็นแล้วว่ามีหนึ่งเรื่องคือเรื่องต่อไปคือตราบฟ้ามีตะวัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ว่าเรื่องนี้แฟนๆละครเนี่ยเขาก็ถามหากันนะว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้เนี่ยเออความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ความคืบหน้า
ก็ตราบฟ้าตอนนี้ก็น่าจะตัดกันอยู่นะคะ
เพราะปิดกล้อง
ไม่รู้
ปิดกล้องแล้ว
ไปเรียบร้อย
ว่าพี่
แสดงว่า
เหรอคะ
แล้วนะ
ปิดกล้องแล้ว
ปิดปิดกล้องแล้วใช่ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วอะปิดปิดก่อนช่วงที่มีโควิดใช่ค่ะ
โอ
อ๋อ
้
รีบ
อืมโอ้โชคดีมากเลยทีเดียวนะคะ
โชคดีมากโชคดีมากเลยค่ะพี่ชูเขาแบบเก่งมากจัดการเวลาได้เร็วมากเลยอะ
ค่ะ อ๋อค่ะเรื่องนี้เก้าชื่ออะไรคะตราบฟ้ามีตะวัน
อ๋อ
อ่าชื่อแป้งค่ะเป็นวันฟ้าใหม่ใช่
อ๋อ ค่ะชื่อปกตินะคะ
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะใช่
<laughs> ไม่ได้ชื่อ
คือส้วมเป็นชื่อที่ไม่ไม่ปกติมาแล้วเลยอยากรู้ว่าหลังจาก
เออ
ใช่ค่ะ
ส้วมจะเป็นอะไร
ชื่อแป้ง
นึกว่าจะได้ชื่ออะไรแบบเด็ดๆเออถ้า
แฟนแป้งแป้งชื่อปกติแล้วปกติแล้ว
ค่ะ
ก้าวได้เห็นสดตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เรามีภาพเบื้องหลังแบบ exclusive เลยที่พี่ก้องปิยะกับพี่ชูชุดาภาส่งมาให้เราเป็นพิเศษเลยนะครับ
อ๋อไม่เคยมีใครได้เห็นเลยนะ
ของกองตราบฟ้ามีตะวันพี่หมากหล่อมากเลย
หนูไม่เคยได้เห็นเลยค่ะ พี่หมากหล่อทุกเรื่อง
นี่ต้องขอบคุณพี่ก้องพี่ชุด้วยที่ส่งภาพสุด exclusive มาให้เรานะคะ
โอ
เออ้ค่ะ
โอ้ยดีอ่ะโชคดีมากเลยอ่ะพี่หนูยังไม่ได้เห็นเลยค่ะ
เห็นไหม
เออ
แต่ว่าในรูปเห็นก้าวใส่ชุดนักเรียนด้วย
ค่ะ
เหรอคะ
ใช่ คือก้าวคือก้าวเล่นเป็นแบบชิวๆเลยไหมครับกลับไปเป็นเด็กมัธยมอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะมีช่วงที่เราอยู่ในช่วงเออเป็นเด็กมัธยมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นช่วงมีทั้งมต้นแล้วก็มปลายด้วยอะค่ะแล้วก็มีโตด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อืม
ค่ะค่ะ แล้วพี่หมากปากร้ายไหมคะ
โอ้ย
ทำไมโอ๊ยล่ะ ถามถึงในละครก็ได้ในละครเรื่องนี้พี่หมากปากร้ายไหมคะ
เออ ค่ะ
หนักอยู่ค่ะในเรื่องนี้ก็ก็ก็โดนเอาคืนเยอะอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออค่ะพี่ชูภูมิกับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคือจะเป็นแนวแบบโรแมนติกแต่ว่ามีคำว่าแซ่บด้วยนะพี่เพิ่งเคยได้ยินนะโรแมนติกแซ่บเป็นยังไงฮะก้าว
มันมีความ กัดกันของพระนางกันแบบ กันแบบเดือดเดือดอยู่อะค่ะ
อ๋อ
อืม
ใช
ถึงบอ่กว่าแซ่บ
อ๋อ
เออแต่นี่แอบถาม
เออ
อะไร